ตอนนี้บ้านเรากำลังมีสงครามเกิดขึ้น อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าบ้านเรากำลังทุบสร้างใหม่ ซึ่งเอาจริงปัญหาเยอะมาก ไว้จะมาเล่าให้ฟังเต็มๆ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ก็คือ แต่งบ้านแบบมินิมอลแบบนี้น่าจะดีนะอ่าอะไรวะเนี่ย
มินิมอลอะไรไร้สาระ เราจะแต่งบ้านสุดหรูกัน
ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือป้าเนี่ยแหละ สมมุติว่าเราเปรียบการสร้างบ้านเป็นการเดินเรือ อ่ะ นั่นมันกระเบื้องสีขาวสุดมินิมอล เอามาทำห้องครัวน่าจะสวยมากแน่ๆเลยกัปตัน
กากจืดชืดไม่มีสีสันเดินเรือต่อไป
อ่ะ นั่นมันลายกระเบื้องสุดเชยที่สีโคตรเฉิมแต่ราคาโคตรแพงนี่นะ บ้านเราคงไม่มีวันใช้อะไรแบบนี้แน่
เดินเรือเต็มกำลัง
เอาลายกระเบื้องสุดหรูนั่นมาครอบครองให้ได้
ยา
เดี๋ยว
ห้องครัวหรูขึ้นมาทันตา
โอ้ยลายโคตรน่าเกลียด ปัญหาก็คือรสนิยมการแต่งบ้านของป๊าที่เราเห็นแล้วหัวจะปวด แต่ความวุ่นวายก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ แต่งบ้านภาษาอะไรเนี่ย มันต้องแต่งตามฮวงจุ้ยสิเพราะมีม้ากับซินแสเข้ามาเกี่ยวด้วย นี่จึงเป็นการสู้กันระหว่างป๊าผู้ที่อยากได้บ้านหรูแต่ taste ไม่ถึง
ยา
และม้าผู้ที่เชื่อแต่ซินแสสุดหัวใจ ส่วนพวกเรานั้นคือผู้ประสบภัย
บอกเลย
ตอนนี้ทุกคนรบกันไม่หยุด ยังจะอยู่ในเกม World of Warship ซึ่งเป็นเกมสงครามเรือรบออนไลน์ที่โคตรมัน
มาพร้อมกับกราฟิกสุดอลัง
gameplay วางแผนการรบแบบดุดัน
ถล่มศัตรูด้วยกระสุนไม่อั้นแบบไม่เกรงใจใครแต่งเรือแบบโมเอะได้ด้วยนะ
แถม เกมนี้เล่นฟรี มีหลายโหมดจะเล่นเดี่ยวหรือเล่นทีมก็ได้ พิเศษตอนนี้มีกิจกรรม Holiday in Santa City แจกของรางวัลมากมายพร้อมโบนัสจุกๆ
และสำหรับผู้เล่นในคอนโซลแค่กรอกโค้ดนี้ก็ได้รับผู้บัญชาการสุดโมเอะจาก Azur Lane ไปเลย
สำหรับใครที่ไม่ทัน สอง กิจกรรมนี้ แค่กรอกโค้ด พี ซี Battle หรือ Console Battle ก็ได้รับ Starter Pack กันไปเลย เกมอะไรวะเนี่ยแจกของโคตรเยอะสำหรับเรื่องอีหยังวะในบ้านเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ใครอยากดูต่อคอมเมนต์เลย